มา
ได้เลขบ่คะคุณแม่ในความฝัน
ก็ได้
บ่ บ่ได้ค่ะ
บ่ได้
มาไหว้เพิ่นซื่อ
แม่ฝันว่าได้มาไหว้เพิ่น
ไหว้ปู่ขาวนี่ล่ะ
อันนี้ต้นพอกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ อีแม่อยู่บ้านใดเนี่ย
ฮะ
อยู่บ้านใด
อยู่อุทุมพรจ้ะ
ฮะ
อุทุมพร
อำเภอ
อำเภออุทุมพร บ้านฝาง
อ๋อ อยู่บ้านฝาง อยู่ใกล้ๆ กันนี่ติ
บ่ฮู้แล้วค่ะ ไกลหรือบ่ไกล ลูกหลานก็มาสอนอยู่โรงเรียนบ้านประดู่
โอ้ ซุมหนูผัดบ่แม่นคนแถวนี้เนาะ ก็เลยบ่ฮู้จักสถานที่กะดอ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าที่ไปที่มามันเป็นจั่งใดแม่
โอ้ เป็น
เพิ่งมาครั้งแรกเด้เนี่ย
ก็เบิ่งแต่ในโทรศัพท์ล่ะจ้ะ
จ้าแม่
เออ บัดนี้ฝันเขาก็เลยชวนมานะจ้ะ
ค่ะ โอ้
ฝันเกี่ยวก็เลยอยากมา
ฝันเกี่ยวก็เลยอยากมา มาก็มาเห็นต้นพอกอีหลี ลงรถมื้อแรกนะคะ
เป็นจั่งใด
ลงรถมานี่ ขนคิงลุกเลย <laughs> เว้าเดี๋ยวนี้ยังขึ้นเลย
โอ้ ขนคิงลุกหยาบๆ เลยติแม่
แม่น ขนคิงลุกเลย มาจอดรถนี่ล่ะ เปิดรถลงมา โอ้ นี่ เดี๋ยวนี้ยังขึ้นอยู่นี่
ค่ะ โอ้
นี่ยังขึ้นอยู่
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าถืกเลขหลายบ่
แม่นจ้ะ
ถืกหลายปานใดนะ คนคือหลายแท้มื้อนี้
มื้อนี้บ่คะ
แม่น
มื้อนี้เพิ่นก็เป็นมื้อบวงสรวงเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นก็เลยมากันหลาย
จ้ะ
อันพวกแม่ค้าอิหยังก็ถามอาจารย์แมวคือกัน
ว่า
อันสิให้แม่ค้ามาค้าขายบ่ อาจารย์แมวก็เลยว่า มาได้
อยากขายก็มาขายโลดว่าติ
มาขายก็มาขายโลด
ค่ะ
เพิ่นจั่งได้มากันนี่จ้ะ
โอ้ คนก็เลยมาขายของพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ เขาเจ้าถืกหลายปานใดงวดบ่หัน
งวดบ่หันบ่
แสนเป็นล้านพุ้นบ่
เพิ่นถืกหลายกันอยู่แล้วจ้ะ
ฮะ
เพิ่นถืกหลายกัน
นั่นแหล้ว เพิ่นถืกหลายปานใด
เพิ่นบ่บอกยอดเงินค่ะ บ่บอก
ยอด มันเป็นล้านพุ้นบ่แม่
สิแม่นผู้ตัว
ได้ยินข่าวว่าถืกเป็นล้าน
เออ ได้ยินข่าวว่าถืกเป็นล้านเนี่ย เพิ่นบ่บอกเนาะ ถ้าเฮาก็ถืกอยู่
แน่ แม่ก็ถืกคือกัน
แม่ก็ถืกค่ะ
ถืกข้างล่างบนจ้ะ
โอ้ ถืกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เลขตัวไหนคะคุณแม่
งวดนี้ยัง
อาจารย์เพิ่นว่าจังไหนแน่งวดนี้แม่ เพิ่นบอกว่าจังไหนแน่
เพิ่นว่าบ่ให้ถิ่มศูนย์
ตัวเลข ฮะ
บ่ให้ถิ่มศูนย์
อาจารย์แมวว่าบ่ให้ถิ่มศูนย์
งวดนี้
ปู่ไปกระซิบเพิ่นแล้ว เพิ่นฮู้แล้ว อาจารย์แมว
อาจารย์แมวฮู้แล้ว
แม่น
ว่าบ่ให้ถิ่มศูนย์
บ่ให้ถิ่มศูนย์
ค่ะ
ปู่ขาวบ่ให้ถิ่มศูนย์
ค่ะ
ถิ่มศูนย์บ่ได้กินละเห็นว่า
ถ้าถิ่มศูนย์บ่ได้กิน ว่าจะได้ก็แม่อาจารย์แมวนี่บอกไว้เลยเนาะ
จ้า
บอกว่าบ่ให้ถิ่มศูนย์
จ้า แบบปู่เพิ่นไปกระซิบมานะจ้ะ
ซิบใส่หูเลย
แม่น
บอกว่า
บ่ให้ถิ่มศูนย์ลูกหลาน
ถ้าถิ่มเด้
ถิ่มบ่ได้กินเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ นะคะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขาเจ้าสิไอ้บวงสรวงนางรำนำแม่นบ่
แม่นจ้ะ นางรำเพิ่นไปแต่งตัวแล้ว
แต่งตัวแล้วบ่แม่
แต่งตัว
ถ้าเบิ่งนางรำนำกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าชมบารมีของปู่ขาวเพิ่น
นางรำเพิ่นว่า 15 คน
มีจักคน
มื้อนี้ 15 คน
นางรำ 15 คน
นางรำ อิหยังก็อัปสราแม่นบ่ เพิ่นแต่งตัวชุดอัปสราแม่นบ่ เนาะแม่เนาะ สวยงามแท้เด้เนาะ เขาเจ้าว่าเนาะ
สวยงามจ้ะ
แสดงว่าแถวบ้านเฮานี่อาจจะถืกหมดบ้านเด้อหนูว่า
แม่นค่ะ
แม่นบ่
มันดังแฮงอาจารย์แมวนี่
ฮะ
อาจารย์แมวดังแฮง แต่ว่างวดนี้อาจารย์แมวว่าบ่ให้ถิ่มหยังก่อนนะคะ
บ่ให้ถิ่มศูนย์
บ่ให้ถิ่มศูนย์ค่ะ
จังใดก็บ่ให้ถิ่มศูนย์
ค่ะ
ปู่กระซิบแล้วนะคะ ปู่กระซิบแล้ว
จักสิศูนย์หยังแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
แสดงว่าหยังคือให้มาเอามื้อนี้แหละเนาะแม่เนาะ
บ่ให้ถิ่มศูนย์นะคะเนาะ
เป็นแนวทาง แม่ฝันดีบ่จ้า
ฝันดีอยู่จ้ะ
นี่ ฝันว่าจังได๋ล่ะบาดนี้ อยากฮู้อีกละ
ฝันว่าอันใดอันลูกน้อยจนผูกอูให้มันนอน
จ้ะ
ฝันว่าได้ลูกน้อย
จ้ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะแม่
ฮะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงจ้ะ
แปลว่าจังได๋ล่ะบาดนี้พี่น้อง
ผู้หญิงบ่
จ้ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
แปลว่าจังได๋ล่ะแม่
แปลบ่เป็นแล้วจ้ะ
เดี๋ยว คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝัน หากรเพิ่นก็ว่าฝันเห็นไอ้ต้น
ฝันว่าได้
มีศาลอยู่ต้นพอก
แม่นค่ะ
บัดมาก็เห็นอีหลี
แม่น
มีอีหลี
แม่น
บัดงวดนี้ก็ฝันอีก
ขนคิงลุกเลย
ศาลปู่นี่บ่ครับ
แม่น
โอ้ย นี่มองนี่แล้วครับ
ฝันเกี่ยว
งวดนี้ฝันดีอีก
แม่นจ้ะ
ฝันดีอีก ฝันว่าได้อุ้ม
ได้อุ้มลูกน้อย
ได้อุ้มลูกน้อย
ได้ผูกอูให้เขานอน
ได้ผูกอูนอนพร้อม
จ้ะ
บัดนี้ผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ตีเป็นตัวใดบาดนี่
ตีบ่เป็นจ้ะ
แน่ ตีตัวใดล่ะพี่น้อง
ฝันเห็นเด็กน้อยผู้หญิงอยู่
เด็กน้อย
อุ้มพร้อมล่ะ
เป็นหนึ่งบ่แม่
ก็ว่าเป็นหนึ่งล่ะ มันก็แล้วแต่ละทีคนสิแปลนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับแม่ตีเป็นตัวไหนครับ
บ่แปล บ่แปลจ้ะ
บ่ฟ้าวแปล
จ้ะ
แสดงว่าให้เอฟซีแปลเอาซะ
แม่น
ผู้หญิงบ่ครับ
ฮะ ผู้หญิงค่ะ
แต่ผู้หญิงมีสี่เนาะ
มีสี่ครับ มีสี่
หนึ่งก็มีก็ออกไปเลยเนาะ <laughs> เลยบ่อยากแปลว่าเป็นจังได
แล้วออกอีกก็ได้
แน่
ว่างั้น 41 งวดนี้อาจจะมา 14 ก็ได้เนาะครับ
เนาะ ก็เป็นไปได้เด้
อายุคุณแม่จักปีล่ะครับ
64 จ้ะ
64 64 ก็ออกมาอีกแล้ว
แน่ 64 ก็ออกแล้ว เอาศูนย์เติมใส่
จ้ะ
อาจจะ เอา อาจารย์แม่บอกว่า อาจารย์บอกว่ามีศูนย์
บอกว่ามีหยังคะ
มีศูนย์
ค่ะ มีศูนย์
อาจารย์แม่บอกว่ามีศูนย์
อย่าถิ่มศูนย์
อย่าทิ้งศูนย์
กระซิบแล้ว
ค่ะ โทรมากระซิบแล้ว
แม่ ถ้าว่าเด็กน้อยหนึ่ง
กระซิบข้างหูนี่บ่
ผู้หญิงสี่
ขาวมากระซิบ
อาจารย์แมวว่ามีศูนย์ มันจะเป็น 014 410
จังว่าเด้อค่ะ ก็แปลบ่เป็นหรอก
ว่าจะตัดเลนก็เป็นได้เนาะ
จ้ะ
แม่บ่ฟ้าวตี
บ่ค่ะ
ถ้าเอานำปู่
ถ้าเอานำปู่
เอาพี่น้องพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชม
เป็นตัวเลข 140 บ่
ได้อุ้มพร้อมบ่แม่
ได้อุ้มเลย
จะมีโชคแล้ว
จนได้ผูกอูให้มัน
โตใดเนาะพี่น้อง ตีซอยแน่เบ้าแอม เบ้าแอมตีดู
เดี๋ยวครับ อันก็สิเป็น 140 แล้วครับเนาะ
จังว่าเด้อค่ะ แล้วแต่เอฟซีสิแปลเอา
เอาสองตัวเนี่ย พี่น้องอาจจะเอา 40 ซะ
เอา 40 อ่ะครับ
เนาะ
ครับ ครับ
40 แล้วก็อาจจะ โอ้ 10 นี่ก็ อาจจะคิดอยู่
ได้ครับ
อาจจะมาก็ได้
ครับ
เนาะค่ะ
ฝันเห็น
ฝันเห็นซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปบ้านแม่นบ่
ฝันเกี่ยวก็เลยมา
ฝันเกี่ยวกันเลยมา มาเปิดรถลง
แสดงว่าเพิ่นรับรู้
เพิ่นรับรู้ เพิ่นท้วงแล้วล่ะว่ามาแต่ไสแต่ไส มีจังใดก็บ่จักเพิ่นเนาะ
ครับ
ฝันเป็นจริง
เดินทางมาจากไสครับ
อุทุมพรจ้ะ
โอ้ อุทุมพรใกล้ๆ นี่เนาะครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
จ้า
ตัวเลขก็จะเป็น
หนึ่ง
เลข
จ้า
ตัวเลข
เดียว
มันสิมีศูนย์พร้อมนะเราว่า
ซอยกันตีนะครับเด้อคุณแม่
จนว่าได้อันผูกอูให้เขานอนเนาะ
ค่ะ
จะมีโชคแล้ว
จังว่าเด้อค่ะ
เอาในใจมักตัวไหนงวดนี้
ในใจบ่ มัก 03
03
เอา
03 ครับ
03
บ้านเลขที่ 03 นะ บ้านเลขที่ 03
เอาบ้านเลขที่ 03
หาฮอดบ้านเนาะ ผมมาจะถามบ้านเลขที่แม่ บ้านเลขที่แม่ก็ 03 ครับ
บ้านเลขที่ 03 ปู่บอกว่าอย่าทิ้งศูนย์ โอเค ถ้างั้นเอาตัวนี้เป็นแนวทางไว้ก่อน
จ้า
ครับ เอาครับ ขอให้มีโชคใหญ่
เป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
ขอให้มีโชคนำคุณแม่ คุณแม่หยังคะ
แม่จิตตา วิรศิลป์ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ขอบคุณหลายๆ จ้า
แม่จุ๋ม
ขอบคุณคุณแม่จุ๋มนะคะ
ขอให้มีโชค
ตำบลปะอาวจ้ะ ตำบลปะอาว
ค่ะ
ตำบลปะอาว
ขอบคุณคุณแม่จุ๋มมากๆ นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเป็น 0110 0330 หรือว่า 0440 สามตัวอาจจะเป็น 014 หรือว่า 410 ก็เป็นได้นะคะ ก็อาจารย์บอกว่าอย่าลืมนะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ อย่าทิ้งศูนย์นะคะ ยังไงศูนย์ก็ต้องมานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ